สวัสดีจ้า วันนี้ Tachu จะชวนมาชมวัด วัดบ้านเด่น หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าวัดเด่นสะหลีศรีเมืองแกน เป็นวัดที่สวยงามมากเลยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกว่าผู้หญิงควรจะแต่งชุดให้เหมาะสมก็คือว่านุ่งผ้าซิ่นนะ แต่ผู้ชายไม่เป็นไร แต่งให้สุภาพละกัน เดี๋ยวขึ้นไปดู สวยงามมากเลยนี่พญานาคเฝ้าอยู่ตรงบันได วัดเด่นสะหลีศรีเมืองแกน หรือวัดบ้านเด่นนะเรียกง่ายๆ โอ้ยสวยมาก นี่ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะเนี่ย แปลว่าผู้คนศรัทธามากจริงๆ ถึงสามารถสร้างได้ใหญ่โตสวยงามอย่างนี้ นี่ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะ วัดบ้านเด่น เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันจะมีองค์พญานาค ด้านนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าวัด ก็จะมีร้านขายของที่ระลึกนะ แล้วก็จะมีรูปสิงห์เรียงรายอยู่ทางเข้าวัด สวยงาม โบสถ์นี้ก็กำลังสร้างนี่อีกปี2ปีก็น่าจะเสร็จแล้วละนะ สวยงามมาก วัดบ้านเด่น มองด้านหน้าก็จะเป็นวิวภูเขา โอ้สวยงามจริงๆ วัดบ้านเด่น ไปดูองค์พญานาค ใกล้ๆกัน โอ้สวยงามศิลปะทางเหนือ วัดนี้ก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งที่ชาวต่างชาตินิยมมากัน แล้วก็ไม่เสียค่าเข้าอีก บริเวณโบสถ์นี้โบสถ์นี้เสร็จแล้วสวยงามมากเลย นี่ดูตรงนี้ดูพญานาคปูนปั้น สวยงามมาก มุมนี้จะเป็นด้านนี้จะเป็นสีชมพู สวยงามจริงๆ ส่วนตรงนี้เป็นพญานาคสีเขียว สวยงาม สวยงามจริงๆ นี่ภายในโบสถ์ก็จะเป็นตามนี้ สวยงามมากเลย ดูความสวยงามความละเอียดปราณีตของช่างล้านนาไทย สวยงามจริงๆ คือเก็บรายละเอียดทุกเม็ดเลยอ่ะ นี่เป็นปูนกระเบื้องของพญานาคเกล็ดนี้จะเป็นเกล็ดพญานาค ตรงนี้ก็จะเป็นภายในโบสถ์ ภายในโบสถ์วัดบ้านเด่น องค์พระประธานสวยงามมากเลย สวยศิลปะออกแนวพม่านิดหนึ่ง สวยงามมาก ตรงนี้ก็จะเป็นองค์พระประธาน ศิลปะ พม่า สวยงามมากเลย ตรงนี้ก็จะองค์ เป็นพระพุทธรูป พระพุทธรูป หินอ่อน บริเวณภายในโบสถ์ เทวดา นาคปรก สวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็น ศิลปะแกะสลักจากไม้ น่าจะเป็นไม้สัก สวยงามจริงๆเลย ขอบอกสีสัน สดใสสวยงาม นี่บริเวณ ผนัง ไม้สัก ศิลปะ ล้านนาผสมเมียนมา อันนี้บริเวณ ภายในโบสถ์หลังคาก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ไม้สัก ไม้สักต้นเบ้อเร่อเลยอ่ะ แถมยังมีลวดลาย สวยงามอีกต่างหากนี่ เป็นเทวดา ปูนปั้น ส่วนมุมนี้ก็จะเป็น เจกัน แล้วก็ด้านในเป็นองค์พระพุทธรูป ทองเหลือง แกะสลักด้วยไม้สักก็มี ลวดลายละเอียดงดงามจริงๆ นี่เป็นภาพ คล้ายๆจักสานนะ พระพุทธรูปทองเหลือง สวยงามจริงๆเลย ส่วนด้านขวาก็จะเป็น องค์พระพุทธรูป ทรงเครื่อง ทำจาก น่าจะเป็น หินอ่อนนะหินขัด ด้านนี้ก็จะเป็น องค์พระพุทธรูปแกะสลักไม้ แล้วก็เป็นองค์พระพุทธรูปทองเหลือง ศิลปะ พม่านี่พระพุทธรูปทองเหลือง ทองเหลืองอร่ามเลย พระพุทธรูปทรงเครื่องสวยงาม ส่วนผนังนี้ก็จะเป็นองค์รูปหลวง พระครูบาเจ้าเทืองนาคศรีโล น่าจะเป็นท่านเจ้าอาวาสองค์เดิม นี่ให้ดูรายละเอียด ปูนปั้น ของศิลปะภาคเหนือ สวยงามมากเลย องค์ครูบา นี่ด้านหลังคาโบสถ์ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะแตกต่าง จากวัดทั่วไป นะ สวยงามจริงๆ เลย อันนี้เป็นวิหารหลังที่หนึ่ง ส่วนวิหารหลังที่สองนี้จะเป็นแนวลักษณะปูนปั้นนะ สวยงามเป็นรูปช้าง ตัวเป็นนก ตัวเป็นนกนะ แต่หน้าเป็นช้าง สวย สวยไปอีกแบบ เขาเรียกว่าพญานกหัสดีลิงมิ่งมงคล โอ้ สวยงาม สวยงามจริงๆ พญานกหัสดีลิงบันดลโชค อ๋อ ด้านนี้จะเป็นพญานกหัสดีลิงบันดลโชค ลวดลายปูนปั้นสวยงามมาก ประณีต ประณีตจริงๆ เลย ไปเข้าไปดูข้างในโบสถ์ อันนี้เป็นลวดลายไม้แกะสลัก ละเอียดงดงาม ด้านนี้ก็จะมีให้บูชาพวงมาลัย พวงมาลัย องค์พระพุทธรูปยืน สวยงามจริงๆ เลย พระเจ้าเงินทันใจ โบสถ์นี้ก็จะเป็นองค์พระเจ้าเงินทันใจ สวยงาม ประณีตจริงๆ ประณีตมาก พระเจ้าเงินทันใจ สวยงาม สวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในโบสถ์องค์หลังที่สอง เป็นไม้แกะสลัก สวยงามมากเลย ไม่รู้จะบรรยายอย่างไร สวยงามจริงๆ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นทางขึ้นขั้นที่สอง ก็จะมีศาลาให้ร่วมทำบุญบูชาพญานาค บูชาคุณพระรัตนตรัย พญานาคที่นี่ก็ทำสวยมากเลยอ่ะ บูชาพญานาค สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ตัดกับท้องฟ้า บนวัดที่ใหญ่จริงๆ เลย โห มีเจดีย์ด้านหลังเนี่ย สวยงามมาก ไปดูสิ นี่เป็นรูปนก พญานกการเวก นี่พญานกการเวก สวยงามจริงๆ เป็นวัดที่ใหญ่จริงๆ เลย สวยมาก สององค์นี้ก็จะเป็นพญานกกาละเวกเสกเมตตาธรรมกับพญานกกาละเวกเสกอำนาจธรรม แล้วก็เป็นพระรูปเหมือนครูบาเจ้าเทือง นาถสีโล ผู้ก่อสร้างวัดเด่นสะหลีศรีเมืองแกนทั้งหมดเลย ท่านมีบารมีมากจริงๆ เลย ส่วนวิหารแห่งนี้ก็จะเป็นหอพระธรรมมาตามหน้าบุญ หอพระธรรมมาตามหน้าบุญ ก็จะมีพญานาคสองข้าง เป็นวัดที่กว้างใหญ่มากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นหอพระธรรม แล้วด้านนี้ก็จะเป็นโบสถ์หลังใหญ่สุดเลย น่าจะเป็นโบสถ์ที่สร้างหลังแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แล้วก็จะมีส่วนที่ทางไปกราบนมัสการพระพุทธเจ้าปางพระนิพพานศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่เลยล่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะ เป็นเจดีย์องค์ใหญ่อยู่ด้านใน เดี๋ยวเราจะเดินไปกราบนมัสการพระพุทธเจ้าปางพระนิพพานศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่กัน จะอยู่ด้านหลัง วัดนี้เป็นวัดที่กว้างใหญ่จริงๆ สวยงาม สวยงามจริงๆ ดู เนี่ย ใครมาเชียงใหม่แล้วต้องมาวัดบ้านเด่นนี่นะ ไม่งั้นพลาดเลยล่ะ สวยงาม ต่างชาติก็ยังรู้จักเลยอ่ะ ว่าต่างชาตินิยมมาเที่ยววัดนี้มาก มีรูปยักษ์ ยักษ์เขาก็ทำปราณีตสวยงามมากเลย สวยงามจริงๆ แล้วก็มีจำลองพระธาตุพนมด้วย ถ่ายไม่ถูกเลย วัดใหญ่มาก รูปนกกาละเวกสวยมาก เป็นพญานกหัสดีลิงค์สิงหไกรลาส เป็นสีม่วง ม่วงเม็ดมะปรางกับม่วงเข้ม แล้วด้านบนก็จะเป็นเจดีย์ สวยงามอร่ามตาวิจิตรวิลิศมาหราเลิศสแมนแตนจริงๆ นี่ก็จะเป็นองค์ครูบาเจ้าเทือง ผู้ให้กำเนิดวัดบ้านเด่นแห่งนี้ วัดใหญ่โตจริงๆ เลย ดู ให้ดูบริเวณรอบๆ วัด สวยงาม สวยงามวิจิตร แล้วมองเห็นทิวเขาไกลๆ สวยมาก แถมยังไม่เสียค่าเข้าอีก โอ้ สวยจริงๆ สวยสะอาดสว่างตา พุทธรูป แนวศิลปะพม่า ด้านในก็จะเป็นองค์เจดีย์ ยอดสีทอง วัดสวยมากๆ เลย ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นวิวเจดีย์องค์ใหญ่อยู่ตรงกลาง และรายล้อมด้วยเจดีย์องค์เล็กยอดสีทอง ส่วนบริเวณรอบเจดีย์นี้ก็จะเป็นองค์พระพุทธรูปปูนปั้น มีองค์หลวงพ่อสดวัดปากน้ำด้วย แล้วก็พระพุทธรูปศิลปะพม่าหินอ่อน สมเด็จพระอารันวาสี นี่ก็เป็นองค์หลวงปู่ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่มั่นภูริทัตโต สวยงาม ครูบาเจ้าศรีวิชัย นี่บริเวณรอบๆ วัด ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นลานสำหรับให้สาธุชนมาปฏิบัติธรรม ถือศีลในวันพระใหญ่ต่างๆ ลานปฏิบัติธรรม วันอาสาฬหะที่ผ่านมาก็คนคงจะมากันเยอะ ศาลาไหว้พระธาตุหมาตามหน้าบุญ ครูบาเจ้าเทือง รูปอยู่ด้านหน้าคือครูบาเจ้าเทือง ด้านนี้ก็จะองค์พระพุทธรูป สวยงาม นี่บริเวณรายรอบเจดีย์องค์ใหญ่ สวยงามมากๆ สวยงามเกินคำบรรยาย ให้ดูความประณีตของปูนปั้นของชาวเหนือ สวยงามมาก ความประณีต ศิลปะล้านนา สวยงามจริงๆ ด้านบนกำแพงก็จะเป็นเทวดาคอยปกปักรักษา ซึ่งเขาจะปูนปั้นไว้อยู่รอบๆ วัดบ้านเด่นนี้เลย ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นองค์พระธาตุพนมองค์จำลอง สวยงามเกินคำบรรยาย เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้องค์พระพุทธเจ้าพุทธไสยาสน์ ปางปรินิพพาน พระธาตุพนมองค์จำลอง สวยงามจริงๆ เป็นวัดที่กว้างใหญ่มากเลยอะ นี่สิงห์ สิงห์เฝ้าอยู่หน้าวัด ผู้คนศรัทธามากจริงๆนะวัดเนี้ย ไม่งั้นไม่น่าสร้างได้ถึงขนาดนี้หรอก นี่เข้าไปดูองค์พระพุทธเจ้าปางปรินิพพานในโบสถ์กัน สวยงาม สวย มีพระนอนองค์ใหญ่มาก พระนอนองค์ใหญ่มากเลย สวยงาม สวยงามจริงๆ สวยงามมากเลย โบสถ์แห่งนี้ วัดบ้านเด่นต้องมาเลยนะจ๊ะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็เป็นอะไรอะ จิตรกรรมฝาผนัง ของพระนางสิริมหามายา ที่กำเนิดพระพุทธเจ้า นี่บริเวณรอบๆ องค์พระนอน องค์ใหญ่มากเลย สวยงาม
เราไม่มี
เหมือนกับพระ
สวยงาม
พันตำรวจเอกชัยวันคล้ายคลึง
สวยงามจริงๆ ทีนี้เราก็มาวิหารหลังเกือบสุดท้ายเป็นพระวิหารมาต๋ามหน้าบุญ สวาธุเจ้าเทืองนาถสีโร ชื่ออ่านยากนิดนึง สวยงาม วิหารหลังนี้ก็จะเป็นองค์พญานาคสีขาว เดี๋ยวขึ้นไปดูวิหารเกือบหลังสุดท้าย ไปด้านบน ลวดลายวิจิตรการตา สวยงาม องค์พระประธาน นี่ก็เป็นองค์พระประธาน ลวดลายวิจิตร ครูบาเทือง สวยงาม พระพุทธรูปองค์หลวงปู่โตพรหมรังสี นี่บริเวณรอบๆ โบสถ์ ด้านนี้ก็จะเป็นองค์พระพุทธรูปยืนแต่ละปาง ปางประทานปอน ปางไสยาสน์ สวยงามมากเลย องค์สีทองอร่าม สำหรับวัดบ้านเด่นก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ ก่อสร้างโดยครูบาเจ้าเทืองเป็นผู้ก่อสร้าง วัดนี้มีเนื้อที่ประมาณ 80 ไร่ แล้วก็มีผู้มีจิตศรัทธามาสร้าง ครูบาเจ้าเทืองท่านเป็นผู้มีมากบารมี ผู้คนจึงหลั่งไหลมากราบไหว้แล้วก็ร่วมบุญสร้างวิหารที่สวยสดงดงามอย่างนี้ ยังไงใครมาเที่ยวเชียงใหม่ก็ขอให้มากราบไหว้ครูบาเจ้าเทือง แล้วก็มาชมวิหารอันสวยงาม มีนกการะเวกพญานาค สีสันสวยงามจริงๆ อยากให้มา ใครมาเที่ยวเชียงใหม่ก็ขอให้มาเที่ยวกันนะจ๊ะ สำหรับคลิปวัดบ้านเด่นก็จะมีประมาณนี้จ้า ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขความเจริญ